นอกจากในห้องไลน์ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในเพจใหม่นี้นะครับใครแชร์แล้วขอให้ร่ำให้รวยให้เฮงให้ปัง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดนึงนะครับ เข้ามาไม่เจอนะครับ อาจจะเป็นเพจใหม่นะครับอาจจะ ไม่มีปัญหานิดหนึ่งนะครับสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวทุกคน นะครับมาพบมาพอกัน พอหอมปากหอมคอ สวัสดี FC ที่รักทั่วประเทศนะครับ มาเจอกันกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับตัวเป็นตัวจริงเสียงจริงในเพจอกรเมืองน้ำดำนะครับซึ่งเป็นเพจใหม่นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับนะ เพิ่งเห็นครั้งแรกก็ฝาก กดติดตามเพจ นี้ไว้นะครับเป็นรายการโปรดนะครับทักทายกันพี่น้องอยู่แถวใดกันเนาะอาจารย์คือคนตางอนแท้ <laughs> เป็นพวกนี้ไฟเปลี่ยน หลังคามาใหม่พี่น้อง เปลี่ยนหลังคาหลังคา เนี่ยทักทายกันเด้อ ภาพเป็นยังไงชัดบ่น้อเป็นยังไงสวัสดีครับคุณสุภชัย คุณสุภชัย ภาพชัดเสียงชัดบ่น้อเนาะสวัสดีครับคุณประภัยศรีลูกสาวพ่อเฟรมคุณกุราบ คุณจุฬารัตน์นะครับคุณมารีคุณสายทาน นะใครที่อาจารย์ ทักทายไม่ทั่วถึงก็ ขอโทษขออภัยนะครับทุกคนนะทักทายกันนะ ขอเน้นๆงบน้อยจริงๆนะดูของอาจารย์ งวดเมื่อกี้นะครับ7เท่านั้นฟัน7แต่ไม่ชอบ0นะครับไม่ชอบ0นะหลายๆคนก็โทรมาถามญาติสนิทมิตรสหาย เป็นเลขทะเบียนรถนะครับทะเบียนรถของอาจารย์มันเพิ่งออกไปเมื่อวันที่1 กุมภาเนาะ งวดนั้นจับอย่างหนัก307ผลที่ออกก็ทุกคนเอ้ยงวดวันที่1เนี่ย มันออก308นะข้างล่าง03 <laughs> แล้วมางวดนี้มา07นะครับมา07ก็มันก็เพิ่งจะไปงวดเดียวก็นึกตัดทิ้งเลย0นะครับก็7มาแน่นอนนะ ไม่ชอบ0มาซะอย่างนั้น นะเพราะว่าทะเบียนตัวนี้มันจะออกดีมากนะครับทะเบียนรถคันนี้นะเดือน ปี64ก็3ตัวนะครับ307เนาะถ้าเป็นของ ที่1 กุมภาพันธ์ปี64ก็307ก็อัด307มาตลอดนะออก308ใช่อย่างนั้น แล้วก็มางวดนี้ไม่ได้เอาเลยนะครับนึกว่า ไม่ชอบศูนย์นะครับนะไม่ชอบศูนย์ งวดนี้นะครับเดี๋ยวใครอยาก ไปฟันตัวไหนนะครับมาแน่นอน ก็เข้าไปในห้องของอาจารย์แล้วทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะอาจารย์ให้น้อยหางด้วยนะครับสำหรับชุดของที่ฟันนะครับปกติที่ฟันน่ะมันจะเป็น6นะนี้ให้ไป น้อยนะครับเนี่ย น้อยแล้วก็เล่นง่าย นะครับคือตัววิ่งตัวรูดนะส่วนใบฟ้าอาจารย์ให้เด่นไป2เช่นเคย นะครับจากใบฟ้าแล้วก็จะเป็นสูตรของกรกฤศิลป์ก็คือจะ ฟันไปตัวเดียวขาดๆนะก็เล่นไปตามที่ฟันนะครับนะงวดนี้ฟันน้อยหางคิดแล้วคิดอีกจริงๆมันได้6ก็คือตัด นะให้มีหลักหน่วยเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นก็คือ มี3หางเอามาทุกตัว นะเราจะไม่ตัดทิ้ง แต่งวดเมื่อกี้หลักร้อยก็โหสุดยอด 9นะครับมา9นะเลือกเอา9ใส่2หางแต่ผิดนะครับผิดที่0มันมานะ0งวดนี้ตัวไหนก็เนี่ยค่อยว่ากันนะครับนะใครเข้ามาก็ทักทายกันด้วยพี่น้อง <laughs> และฝากนะครับใครเห็นกรกาฬสินธุ์ที่เขียนลายมือนะของปลอมของปลอมนะครับอย่างของปลอม ไปก็บ่โดนครับ ของไฟฟ้าก็คือกันเด้อ ไฟฟ้ามันจะเป็นเด่น2หาง2ตัวนะครับหลักสิบ นะส่วนใครอยากได้ว่าอาจารย์ฟัน กลับไปของไล่เด้อพี่น้อง <laughs> มันยังเหลือหลายมือนะครับเหลือหลายมือ เดี๋ยววันจันทร์ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวจะเอาไปเป็นแนวทางซื้อ ลอตเตอรี่นะครับว่า มันถูกใจโดนใจไหมนะทุกคนพิมพ์รัฐบาลไทยนะใบฟ้ากับผมกรกาฬสินธุ์ จริงๆว่าจะไม่เปิดเผยหรอกว่าใบฟ้าเป็นของกรกาฬสินธุ์เพราะว่ามันจะใช้คนละสูตรกันนะครับสูตร ของ เฟซอีกตัวหนึ่งเพราะเฟซตัวนี้จะไม่เอาไปลงแนวทางใดๆเอาไว้ดูแลเพจ นะครับเด่น2กับ5ใครชอบตัวไหนระหว่าง2กับ5ถูกใจโดนใจตัวไหน มีไหมในใจ ลองเอาไป เสี่ยงอธิษฐานดูนะครับ ถ้าใครอยู่ในห้องของอาจารย์อาจารย์ลงไป2อย่างตัวฟัน กับตัวนี้น่าจะมองออกเนาะนะน่าจะมองออกแล้วตัวฟันของอาจารย์ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ประมาณนี้ นะครับหลักร้อย สังเกต <laughs> หลักร้อย เดินดีมากนะครับ สังเกตนะ ประมาณนี้เนาะ เห็นกันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยว ใกล้วันเนาะประมาณไม่ใช่ใกล้วันประมาณวันที่7วันจันทร์ที่7ค่อยดูสูตร ฟันนะครับนะสูตรนะครับสูตรแล้วก็วันศุกร์